สวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้บ้านสวนทรงรักมาเที่ยว เอ่อกรุงเทพมหานครนะคะเนี่ยในตัวเมืองกรุงเทพค่ะมีพืชผักเกษตรแบบนี้ค่ะ โอ้สุดยอดมากๆเลยโหระพา ผักทุกอย่างปลอดสารเคมี นี่พี่สาวค่ะตาลิงสวัสดีครับนี่ค่ะฝรั่งบ้านสวนหลังน้อย สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนคะ พหลโยธินห้าสิบสอง แยกสิบหก เนี่ยค่ะกรุงเทพค่ะกลางกรุง ใช่ไหมคะมีเวจเทเบิล ว้าว นี่ค่ะที่เขากว้างใหญ่ไพศาลค่ะเขาจะทำคอนโดมิเนียมใช่ไหมคะ
จ้ะนู่นทางนู้น
นี่ค่ะคอนโดมิเนียมนี่นี่เป็นเจ้าของของเขาหมดเลยเหรอคะ
อันนี้เป็นเจ้าของคอนโดพวกนี้เขาจะไปสร้างถนนใหม่
เป็น อ๋อนี่ค่ะโอ้ โอเคเลยอู้นี่พริกเดี๋ยวขอดูพริกหน่อย อุ้ย นี่ค่ะ
ปลอดสาร
โอ้ยตอนนี้อุ้ยเราเพิ่งจะมารู้นะเนี่ยว่ากลางกรุงเทพเราก็มีแบบนี้ด้วย มีทุกอย่างนี่ค่ะพริก พริกกะเหรี่ยงค่ะแล้วก็มีนางรักโหระพานี่ค่ะ อันนี้นางรักค่ะ
นี่โหระพาสวยมาก
อันนี้ต้นมะนาวค่ะโอ้โห มีฟักทองด้วยนะคะมีฟักทองกำลังเลื้อยอยู่ค่ะ แล้วก็มีขี้เหล็กด้วยค่ะมีมะละกอด้วยโอ้โหไหนขอดูต้นขี้เหล็กเสียงอาจจะดังหน่อยนะคะเขาตัดต้นไม้ นี่ค่ะต้นขี้เหล็กโอเคต้นขี้เหล็กนี่ค่ะธรรมชาติสุดๆโอ้โหสุดยอดค่ะ นี่มะละกอค่ะแล้วก็มีกล้วยด้วยค่ะ อุ้ยคุณสามีมาแล้ว เนี่ยค่ะมีกล้วยมีต้นกล้วยแล้วก็มี เอ่อถั่วฝักยาวค่ะนี่กำลังงอก ว้าว เนี่ยค่ะปลอดสารเคมีจริงๆอันนี้ โหระพาค่ะน่ารักมากๆว้าว อุ้ยบ้านสวนทรงรักเห็นแบบนี้ก็อดไม่ได้ค่ะ ที่จะถ่ายทำเอาไว้ ชมค่ะเพราะว่ามันสวยจริงๆมันธรรมชาติมากๆเลย โอ้โห อันนี้โหระพาเหรอคะพี่หนุกอะไรคะใบกะเพราใช่ไหมคะ
ใบกะเพราค่ะ
อ๋อนี่ค่ะพี่เสาเขาเก็บใบกะเพราเนี่ยค่ะทำร้านอาหารเนี่ยได้ ได้เอ่อ <coughs> พืชผักเกษตรแบบปลอดสารเนี่ยค่ะทำให้ลูกค้าได้รับประทาน สุดยอดค่ะท่านใดสนใจมาอุดหนุนได้นะคะ อยู่พหลโยธินห้าสิบสองแยกสิบหกค่ะ คอนโดมิเนียมแถวนี้ชื่ออะไรคะเผื่อลูกค้าสนใจจะได้มาถูก
พอร์ต
คะ
นิวพอร์ต
อ๋อคอนโดนิวคอร์ด
นิวพอร์ตเพลส
นิวพอร์ต
เพลส
เพลสอ๋อพอร์ตใช่ไหมคะ
จ้ะ
นิวพอร์ตเพลสอ๋อโอเค สุขุมวิทห้าเอ่อเอ่อลืมอีกแล้วอะไรนะ
โยธินห้าสิบสอง
โอเคพหลโยธินห้าสิบสองแยกสิบหก
จ้ะ
นิวพอร์ตเพลสโอเคค่ะ นี่ค่ะ พี่สาวทำกับข้าวขายค่ะนี่ค่ะโอ้สุดยอดมากนี่ค่ะกระเพราสดสด
กะเพรา
สดสดๆจากทุ่งจริงๆจากสวนนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่นี่นี่อันนี้ด้วย เก็บอันนี้ด้วยค่ะสวยมาก
ไปเก็บทางนู้นค่ะ
ว้าวเวลาแกจะทำลาบเนี่ยทำกับข้าวนี่ค่ะมีตะไคร้ด้วย โอ้ยทุกอย่างนี่ค่ะอันนี้นางรักเนาะ
นางรัก
โอ
นางรัก้
ย
แก่แล้ว
อุ้ยพี่เขาปลูกเก่งมากพี่
สวย
พี่แกชื่ออะไรนะคะที่แกปลูก
เจ๊เจ๊เปิ้ล
เจแป้น
เจ๊เปิ้ล
เปิ้ล อ๋อโอเคเจเปิ้ล อ๋อแกปลูกไว้นี่ค่ะโอ้โหเต็มไปหมดเลย เจเปิ้ลแกดูแลที่ที่นี่ค่ะโอ้โห สวยมากธรรมชาติจริงๆมีกระเพราสีม่วงด้วยค่ะนี่ค่ะ กระเพราแดงค่ะออกสีม่วงๆอุ้ย ต้นอันนี้บังต้นมะละกอ นี่แกเพาะเองเหรอคะ อุ้ยเล็กๆค่ะ
ออกลูกเยอะแยะเลยมันตายใหม่
โอ้โห สุดยอด อุ้ยน่ารักมากเลยจ้ะ อุ้ยเครื่องบินค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหดีมากเลย ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย darling บ๊ายบาย see you bye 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 see you ขอบคุณค่ะ อ๋อโอเคเห็นแล้วค่ะโหระพาโอเคนี่ค่ะเจ๊คนสวยค่ะ
เออขอบขอบคุณค่ะ
เอ่อ คุณเจเปิ้ลค่ะถอน ต้นเอ่อ
หน้าหันหน้ามองกล้องเจ๊หันหน้ามองกล้องเออ
อาเจ๊หันหน้ามองกล้องหน่อยค่ะ มองกล้องหน่อยค่ะนี่ค่ะดีมากเลยขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพระเจ้าอวยพรโอ้โหสุดยอดมากอ่ะ สวยมาก darling รับ darling รับมองรับ รับให้เนียงหน่อย
เอาอันนี้ให้ต้นหนึ่งเอาไหม
พี่หนุกรับให้หน่อย
อันนี้ด้วย
เนียงถ่ายวิดีโออยู่ ขอบคุณมากๆเลย
เอาอันนี้ต้นหนึ่งเอาไหม
darling หันหันหันอะไรนะคะ
ฉันจะเอาต้นเอนี่ให้ต้นหนึ่ง
ได้ค่ะอะไรก็ได้ที่ให้มาหนูเอาหมดเพราะเป็นต้นหนูชอบ สวยมากเลย โอเคขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ซีดีมาดีมามอง
เดินเดินไป